เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะครับฮ่าฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ และวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาลิโป้กันและจะทำลิโป้สามดาวฮะ ก็หวังว่าจะถึงนะ <laughs> โอเคครับ ก็เขาเรียกว่าใครดูอยู่ตอนนี้นะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เขาเรียกว่าตั้งใจจะมาทำลิโป้สามดาวนะ แต่ว่า เอ่อมีป้ายทองอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดป้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าต้องเปิดหมดหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาเรียกว่าพอเปิดร้อยป้ายแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมันต้องเปิดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบป้ายมันถึงจะได้โบนัสไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใจคิดว่าถ้าร้อยป้ายมาได้สามดาวก็ว่าน่าจะพอแล้วครับ อืม ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็พอดีว่า ในเพจเนี่ยเขามีโปรโมชั่นเนาะ เป็นเขาเรียกโปรโมชั่นราคาประหยัดก็ไปเจอมาเหมือนกัน ตรงนี้ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เออ ไม่รู้หลายๆคนรู้กันหรือยัง ก็เลยเอามาช่วยแบบว่าช่วยแนะนำกันนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าโปรโมชั่นที่เติมแล้วได้ป้ายไปเปิดตัวขุนพลแดงแล้วกันเนาะ มันก็จะมีราคา สามสิบ บาท หกสิบ บาท เก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันต้องไปเติมผ่านหน้าเว็บเท่านั้นเนาะนะครับ ก็เขาเรียกว่า คือถ้าเราเติมหมดเนี้ยมันตกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนาะ แต่ว่ามันจะได้เขาเรียกโบนัสเป็นอ่าป้ายแดงรวมแล้ว ยี่สิบ ป้ายนะครับ แล้วก็ได้เขาเรียกว่าเหรียญเงินด้วยนะ เหรียญเงินก็ได้รวมๆประมาณเท่าไหร่เนี่ย หกแสนเหรียญเนาะนะครับ ก็ถือซะว่าเขาเรียกว่าเอามาเปิดกาชากันแล้วกัน เพราะว่าพี่ก็ถลุงป้ายหมดก็เลย เอ้ยโปรนี้มันก็ดูคุ้มดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หนึ่ง ไอ ดี มันเติมได้หนึ่งครั้งเท่านั้นในระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ นั่นก็คือแบบ เก้าถึงยี่สิบสอง เนี้ยมันเหลือไม่กี่วันแล้วก็ไงใครไม่ได้เติมก็ไปลองดูกันนะครับ ถ้าแบบว่าแบบนิดๆหน่อยๆก็ถ้าอยากว่าอยากได้ป้ายก็ลองไปเติมดู ส่วนเงื่อนไขการเติมอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ไปติดต่อทางทีมงานเขาทางเพจนะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยพี่ครอบกรอบแดงไว้แล้วเห็นไหม เออลองเข้าเพจแล้วกดเขาเรียกว่ากดข่าวนี้ดูแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยเผื่อแบบเอ้ยใครเติมเป็นแล้วแต่ว่าขี้เกียจไปหาลิงก์ก็กดลิงก์เลย ส่วนถ้าใครแบบยังเติมไม่เป็นอะไรไงก็เขาเรียกว่าถามทีมงานเพิ่มเติมได้เอานะ ก็ถือว่ามาช่วยประชาสัมพันธ์แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ มาคราวนี้แหละนะฮะจะเป็นของจริงของเราแล้ว <laughs> เออ นี่เลยนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้มาต้องลิโป้เดี๋ยวลั่นผิดตัว ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับ ว่าตอนนี้มีอยู่ในมือหนึ่งร้อยสามสิบแปดป้ายเนาะนะครับ แล้วก็ เนี่ยตรงเนี้ย คือเสียดายมากๆอ่ะ คือ คือถ้าอีกอีกได้แบบประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบป้ายมันก็จะได้แบบเศษเพิ่มเนาะแต่ว่าแบบ ดูทรงแล้วคือ คือต้องบอกว่าสัปดาห์ สัปดาห์เนี้ย สัปดาห์เนี้ยตังประหยัดมากๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยแบบเอาวะเราเอาแค่นี้แหละ ก็ไม่เติมเพิ่มแล้วนะครับเราเราแบบเราสุดทางของสัปดาห์นี้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็หวังว่าร้อยป้ายเนี่ยมันจะมันจะได้นะมันจะได้ลิโป้สามดาวเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งดาวแล้วแหละนะครับ แล้วก็มันมาติดติ่งอยู่ประมาณเนี้ย อีกสองจุดก็จะเขาเรียกว่าทะลุสองดาวแล้ว เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าดวงไม่ซวยจัดๆนะ มันต้องได้แน่นอนร้อยป้ายคือมันต้องได้สามดาวแน่นอนวันนี้บอกเลยอ่ะ แต่เรามั่นใจมากไม่ได้ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพี่มักจะมากับเขาเรียกว่าแบกถุงเกลือ โอเคครับ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะ <laughs> ว่าเปิดตัวทองทีอะไรที่แบบว่า โอ้น้ำตาจะไหลตั้งแต่คลิปแรก รู้สึกคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่เท่าไหร่คลิปที่สามแล้วสำหรับวิโป้นะ อ่ะจัดไปฮะ คือต้องบอกว่า standard เราอยากได้แค่สามดาวไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย ไว้รอโจจูเข้าในอนาคตนะครับ ซึ่งก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันไม่รู้มาเมื่อไหร่แหละนะฮะ แต่ก็เดาๆไว้ว่าเดือนหน้าอะไรเงี้ย คือเดาๆไว้นะ อันนี้คือไม่ชัวร์นะฮะต้องขอบอก แต่ว่าเราคิดว่าแบบลิโป้สามดาวพอแล้วเดี๋ยวที่เหลือไปลงโจจูแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ ก็หนึ่งป้ายเราจะไม่เปิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะประหยัดนะฮะ เราจะแบบทีละสิบป้ายแล้วร้อยป้ายเลย จัดไปเลยฮะ ปรึ๊ด ลุ้นมากๆอ่ะ เออ เดี๋ยวขอนับก่อนรอบนี้ดีรอบนี้ดีสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้มันต้องอย่างนี้สิครับมันต้องอย่างนี้ เอาละฮะ ขอให้เป็นอย่างนี้ไปทุกรอบไปนะ แบบเรื่อยๆ คืออย่างน้อยคือเขาเรียกว่าเอาสิบห้าขึ้นแล้วกันแต่แบบสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ยคือสิบเก้าเนี่ยน่าจะโอเคสุดแล้วนะ เออเห็นว่ามีคนได้ประมาณยี่สิบสองด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือได้ยี่สิบสองก็จะดียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรว่าไปอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไม่ออกแล้วเราจะแบบอยู่หน้านี้แหละแล้วเรากดกันเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราออกไปทีไรมันค่อนข้างจะแบบ เกลือทุกทีเดี๋ยวขอลองดูหน่อยกันว่าเรากดรัวๆมันจะเป็นยังไงนะอ่ะไปเลยฮะครั้งที่สองครับ เรากดได้สิบครั้งเนอะ ไม่ละขอถอนคำพูด <laughs> โอ้รอบนี้เว้นกรรมเดี๋ยวนะห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหแม่งนรกจัดๆพอพอกดออกแล้ว เฮ้ยทำไมย่า นี่อุตส่าห์จะไม่โวยวายเนี่ย เดี๋ยวแบบว่า คอพังอีก เดี๋ยวเดี๋ยวออกออกเข้ามาออกเข้ามาออกเข้ามา มันจะได้แบบ เขาเรียกว่า reset ดวง reset ดวง ขอสิบเก้าสักครั้งได้ไหม โอ้ยแม่งหนักกว่าเดิมห้าหกเจ็ดแปดเก้า ยิ่งเปิดยิ่งแย่เราทำยังไงดีวะเราทำไงถึงเราจะ reset ดวงได้วะ นี่แม่งแย่ไปสองครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสูตรเดิมสูตรเดิม ไปพึ่งไปพึ่งอันนี้ก่อน อ่ะเราเปิดเอาสีส้มมาแล้วกัน เฮ้ยไม่ดีแล้วว่ะไม่ดีแล้วคือคือแบบนี้ไม่ดีแล้วนะคือได้สิบได้เก้ามาสองครั้งนี่ไม่คุ้มเลยนะฮะ โอ้ยสวยแล้วว่ะ โอ้ชิบหาย อ๋อ ห้า หกเจ็ดแปดยิ่งเปิดยิ่งถอย โอ้โหถอยหลังลงคลองจัดจัด เฮ้ยทำไมเราเริ่มดีแล้วเรามาแย่อีกแล้ววะ ไม่นะ ชิบหายเราเปิดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เราเปิดไปสี่สิบครั้งแล้วเนอะ โอ้เหลือหกครั้งอะ อ่าเรายังเชื่อพลังพลังแห่งความหวัง ไม่ได้แน่เลยอะสามดาวลิโป้ฉัน เฮ้ยเออว้าวว้าวมามาเดี๋ยวขอนับเพิ่มห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเออเยี่ยมตุ้ยเยี่ยมตุ้ย อย่างนี้แหละ โอ้แสดงว่ามันจะต้องเกลือประมาณสัก สองสามที่ก่อนถึงจะดวงดีหรอ มันไม่ใช่สิวะมันต้องมีการ reset เกลือสิวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ที่ต่อไปเกลือแน่นอนแป๊บนึงถ้าพี่คาดการณ์ไม่ผิดนะกดไอ้สักสามครั้งหนึ่ง สอง สามป่ะ แล้วไปเปิดข้างในต่อ แล้วรอบนี้มันจะไม่เกลือฮะ จัดมาสิบเก้าใบ อ่าเรียบร้อยสูตรกูพังล้วนๆความเชื่อพังทลาย ห้าหกเจ็ด มีใครแย่กว่านี้ไหมฮะมีใครได้ห้าไหม โอ้โห บาดซ้อจริงๆยิ่งเปิดยิ่งแย่ อะไรวะเนี่ยนี่หกสิบครั้งแล้วนะเหลืออีกเหลือเหลืออีกเหลืออีกสี่ครั้งเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะ ฉันไม่มั่นใจละนี่คือนี่คือเราแย่ไปแล้วเราคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วเนาะ อ่ะ กดไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าตะกี้มันกี้มันเจ็ดแล้วเนาะมันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วล่ะมันคงไม่หกอ่ะ มามึงหกมาเลยไหมหรือห้าก็ได้ เท่าไหร่เนี่ยห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหสิบเอ็ดยังถือว่าแย่อยู่ดีอ่ะ โอ้โคตรซวยบอกเลยว่าโคตรซวย โอ้จัดจัด จัดจัดเลยจ้าวันนี้ สมุดฟ้าเรียกดวงกัน เอาวะขอแบบสิบเก้าอีกได้ไหมอ่ะนะได้โปรดได้โปรดได้โปรดเถอะ ได้โปรด โอ้โหแม่งโผล่มาลูกแก้วแบบ อือหือไอ โอ้โหจะบอกว่าไงดีเดี๋ยวขอนับก่อนห้า เฮ้ยเก้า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 แล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ก็ไม่ดีอ่ะ เฮ้ยแต่มันโอเคตรงแบบลูกแก้วเกรดสิบหกอ่ะแต่คือแบบเอาจริงคือตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วไง น้ำตาจะไหล ขอเป็นเศษขุนพลลิโป้ได้ไหมอ่ะไม่เอาอย่างอื่นเนี่ยเหลืออีกสองทีแล้วนะเราจะเปิดแค่ร้อยอ่ะ ได้ไหมนะคุณเธอ เดี๋ยวไปเปิดสมุดฟ้ากันเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่าเจ๊ที่บอกได้สมุดฟ้าได้ เราขอเรียกแบบสิบเก้าใบได้ไหมสิบเก้าใบแล้วออกเลยได้ไหม เราจะได้เป็นแบบวาจาวาจาสิทธิ์เรลซิเฟอร์จัดมาสิบเก้า สิบเก้าใบ ว้า จงสรรเสริญ ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเอาวะ โอ้ยวาจาสิทธิ์เรียวซีเฟอร์ใช้ได้ว่ะรอบนี้ ไม่ได้สิบเก้าแต่ได้สิบแปดนะทุกคน โอ้ยรอบนี้ทำไมมันไม่เปิดให้อย่างนี้ไปตลอดวะ โอเคครับรอบนี้ถือว่าเยี่ยมมากๆอ่ะครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าไปซัดสมุดฟ้ากันต่อ ความรู้คู่คุณธรรม อ่า อ่ะจัดไปคำขวัญวันเด็ก บางทีคุณธรรมอาจจะมานี่อาจจะมาพ้องความรู้แต่ไม่มาคู่เรือดำน้ำแขกแขกไม่ใช่อ่ะ เอาละ เราขอใช้สิทธิ์ เขาเรียกว่าวาจาสิทธิ์เรลซิเฟอร์อีกสักรอบสิบเก้ามาเลยลูก ซึบ สิบเก้าเซต ถึงไหมเนี่ยเอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้น สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เอ้ยบอกแล้วชีวิตยังมีความหวังเสมอเออพี่ตูนไม่ได้บอกไว้แต่เพลงพี่ตูนบอกไว้ โอเคร้อยครั้งนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารับเศษกันเลย อืม ป่าเศษห้า เศษห้า เศษสิบ เศษสิบ โอเคครับตอนนี้เราเปิดไปร้อยป้ายแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เราเหลือไม่ถึงร้อยห้าสิบนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอเบรกไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะผสมเขาเรียกว่าทำลิโป้ได้สามดาวไหมนะ ลุ้นจัดจัดลุ้นจัดจัด อัพทั้งหมด อัพทั้งหมด มาแล้วจ้าสองดาว ที่เหลือที่เหลือ ที่เหลือเป็นยังไงที่เหลือเป็นยังไง จึ๊บ อ๋อ ไม่ถึงอ่ะ ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยขาดอีก ขาดอีกหกสิบเศษเอ้ยประมาณไม่ใช่หกสิบสิเพราะนี่มันมีเก้าน่าจะประมาณห้าสิบเอ็ดเศษ โอ้แต่ไม่ไหวแล้วอะเพราะว่ามันจะไม่ได้โบนัสป้ายไงเอ้ยมันจะไม่ได้โบนัสเศษไงเพราะฉะนั้นแล้วก็ เดี๋ยววันนี้น่าจะขอทิ้งไว้แค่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 นี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวสะสมป้ายไว้เอาโบนัสรอบหน้าดีกว่า นะครับเพราะว่าถ้ารอบหน้าเขามาอีกเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอัพคู่หูก่อนมันก็จะได้แบบคุ้มหน่อยเนาะ คือการเปิดตัวแดงบางทีหัวร้อนมันเปิดได้เพราะว่ามันแบบมันไม่มีอะไรแบบสมนาคุณไง แต่ว่าอย่างแบบ อย่างลิโป้มันแบบว่ามันต้องแบบไอ้นี่จริงๆนะ มันต้องแบบมีสติในการเปิดจริงๆนะฮะเพราะมันมีโบนัสแถมอะไรอย่างเงี้ย อ่าเอาคู่หูรัวๆบอกเลยว่าก๊กฮั่นนี่เราจัดเต็มคู่หูมามากรอลิโป้แกห้าดาวเท่านั้น แล้วก็โจจูมาอีกเป็นเพื่อน โอเคครับวันนี้ก็ถือว่า น่าจะไม่แย่น่าจะไม่แย่จริงๆก็แย่แหละ <laughs> ปลอบใจตัวเองเอาไว้ ปลอบใจตัวเองไว้ว่ามันไม่เกลือ ก็ถือว่า ก็ถือว่าเกลือไปเท่าไหร่ เกลือไปประมาณน่าจะครึ่งครึ่งเนาะ น่าจะห้ารอบเนอะแล้วก็ดีห้ารอบอะไรเงี้ย รู้สึกว่าโอเควะ รับได้อยู่อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ยังไงแล้วเนี่ย ไว้ลุ้นกาชาลิโป้ข้างหน้าแล้วกันนะฮะ ขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อืม อ่ะ เหลือสามสิบแปดป้ายพอดีเนาะนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวไว้แบบไว้ reset ข้างหน้าก็เราก็จะมาได้แบบเนี้ยมาได้พวกโบนัสตรงเนี้ย ดีกว่าดีกว่านะครับ คือแบบพี่แนะนำเลยว่าป้ายทองอย่าหัวร้อนนะ <laughs> เก็บเก็บไว้จริงๆเก็บไว้จริงๆคือพี่เป็นสายหัวร้อนพี่ยังแบบรู้สึกว่าคนเราต้องมีเหตุผลบ้างฮะ <laughs> เออ มาก็ หวังว่าน่าจะได้เขาเรียกว่ารับความสนุกเฮฮากันไปสำหรับเปิดกาชาลิโป้ในครั้งนี้นะ ก็ถือว่า mission ไม่สำเร็จแล้วกันนะครับ ในการทำลิโป้สามดาวเนอะ <laughs> เดี๋ยวไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า น่าจะได้สักน่าจะได้อีกสักสามดาวจริงๆแล้ว โอเคครับ ใครดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและครั้งต่อไปฮะ วันนี้ไปก่อนเลยครับ บ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบายจ้า